พี่รับแคบหมูไว้ทานไหมคะ
แคบหมู ไม่เอาหรอกอ้วน
ไม่เป็นไรค่ะ เออที่ร้านเห็นติดป้ายรับพนักงานใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะแต่รับพนักงานขายเครื่องสำอางนะ ไม่ใช่แม่บ้าน
หนูขอสมัครได้ไหมคะ พอดีช่วงนี้หนูตกงาน
ดูสภาพน้องสิ มาขายเครื่องสำอางใครจะกล้าซื้อ กลับไปขายแคบหมูของน้องต่อเถอะจ้ะ
นิวได้ยินว่ามีคนมาสมัครงานเหรอ
อ๋อใช่ค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะเจ๊พอดีหนูมาขายแคบหมูเจ๊รับแคบหมูไว้ทานไหมคะ
น่ากินจัง เอาเอาเดี๋ยวเจ๊ช่วยอุดหนุนนะ เจ๊เอาหมดนี่แหละ ขอชิมก่อนเลยนะ อืม อร่อยมากกินกับส้มตำคงฟินน่าดูเลย อืม อร่อยมาก ได้ยินว่ามาสมัครงานเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเห็นพี่เขาว่าหนูน่าจะไม่เหมาะ
อืม ไม่บอกตรงไหน มาทำมาทำเลยมาเจ๊รับ เดี๋ยวมันฝึกกันได้
แต่เจ๊คะ
อ้าวอย่าเดียวทำอะไรระวังหน่อยสิ ความอร่อยนะเนี่ย ความอร่อยทั้งนั้นเลยอืม
แต่คอนเซปต์ร้านเราต้องสวยเป๊ะนะคะเจ๊แล้วดูยีนี่สิ
ทำเลยทำเลยเจ๊รับ พร้อมทำวันนี้เลยไหมล่ะ
จริงเหรอคะเจ๊ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีอะไรไม่เข้าใจก็ถามพี่นิวนะ เขาเป็นพนักงานอยู่มานานแล้วเขารู้ทุกอย่าง
เจ๊
ค่าแคบหมูเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเจ๊จ่ายฝากเก็บให้เจ๊หน่อยนะ เก็บดีๆนะ เจ๊จะเอาไว้กินกับส้มตำ
เจ๊นี่ อืม อร่อย
นิวลูก
แม่
นี่มิทีน แฟนแม่เขาจะเข้ามาอยู่บ้านเรานะ
สวัสดีครับน้องนิว
จะเรียกน้องทำไมลูกพี่เนี่ยรุ่นเดียวกันกับเธอ
ว่าไงนะ แม่จะเอาผู้ชายที่รุ่นเดียวกับหนูมาเป็นพ่อเลี้ยงหนูเหรอ แม่คิดได้ยังไง
แต่มิทีนเขาเป็นคนดีนะลูก อายุเป็นเพียงตัวเลข
เธอคิดจะมาเกาะแม่ฉันใช่ไหม ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่ยอม
นิวหยุด แม่ท้อง แม่ท้องได้ห้าเดือนแล้ว ถ้าแกไม่ยอมรับ น้องในท้องก็ไม่มีพ่อเหมือนแกนั่นแหละ อยากให้มันเป็นแบบนั้นเหรอ
แม่
พี่พรครับถ้าลูกพี่ไม่สบายใจไปอยู่บ้านผมไหม
พี่ให้นิวอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก พี่เป็นห่วงลูก อดทนหน่อยนะมิทีน
ครับผมจะอดทนเพื่อลูกของเรา พี่พรครับผมไปทั้งนอกแป๊บนึงนะ
ค่ะ
ฉันจะต้องตามไปสืบความจริงให้ได้แม่ฉันจะได้ตาสว่างสักที นั่นไง มีแฟนเด็กอยู่แล้วแล้วมาหลอกแม่ฉันจริงๆด้วย
เดี๋ยววันหลังเรานัดเจอกันใหม่นะ
ที่แท้ก็มาหลอกเอาเงินแม่ฉันมาให้นางนี่
เดี๋ยวครับผมซื้อกล้วยกับหมักมอนไข่มาฝากครับเห็นแม่บอกว่าคุณชอบกินหมักมอนไข่กับกล้วยน้ำว้า
อย่ามาทำตัวเป็นพ่อที่ดีอยู่แถวนี้ ออกไป อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่กิน
อะไรกันนะนิว
แม่รู้ไหมว่ามันมีแฟนอยู่แล้วแล้วมันมาหลอกแม่ แม่ตาสว่างสักทีเถอะ
อย่ามาพูดแบบนี้นะนิว ทำไมทำตัวก้าวร้าวแบบนี้แม่ไม่เคยสอน
พี่พรอย่าว่าลูกเลยครับ
ไม่ต้องมาเป็นคนดี ฉันไม่โง่เชื่อเธอหรอก มีแต่แม่ฉันนั่นแหละที่โง่
นิว โอ๊ยปวดท้อง โอ๊ยปวดท้อง
พี่พรพี่พร
โอ๊ยปวดท้อง รายจ่ายแล้วมันก็เยอะ พี่อยากหาอะไรทำ
พี่พรอยู่บ้านดีแล้วพี่พรท้องอยู่
พี่อยากรับเสื้อผ้ามาขาย จะได้มีรายได้เพิ่ม แต่เราไม่มีทุนเลยอ่ะ
ฮัลโหลคุณชมพู่คุณรู้จักร้านขายส่งเสื้อผ้าไหมพี่พรครับดูสิผมมีอะไรมาให้
อะไรนะมิทีน
ผมเอาเสื้อผ้ามาให้พี่พรขายครับ
เสื้อผ้าเหรอ ไปเอามาจากไหนอ่ะ
คนรู้จักผมให้ผมมาขายก่อนครับถ้าขายได้ผมจะเอาทุนให้เขาทีหลังครับ
จริงเหรอมิทีน โอ้ยทั้งวันแล้วยังขายไม่ได้สักตัวเลย
พี่คะเสื้อผ้าตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละร้อยจ้าขายถูกถูก
งั้นหนูเหมาหมดนี่เลยค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เดี๋ยวหนูโอนจ่าย
เหมาหมดเลยเหรอคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
อันนี้ค่ะคุณเสื้อผ้าที่คุณให้ฉันไปเหมามา
คุณเก็บไว้เลยนะครับเอาไปแจกคนก็ได้นะ
จริงเหรอคะ คุณให้ฉันฟรีๆเลยเหรอคะทำไมคุณใจดีจัง
พี่พรผมเลิกงานแล้ว
มิทีนวันนี้พี่ขายเสื้อหมดเลยมีคนมาเหมาหมดเลย
จริงเหรอครับ
จริงสิเย้
เดี๋ยวให้ลูกน้องมาดูนะแถวเนี้ย
ได้ค่ะ
อืม
แม่ตรงนั้นมีร้านอาหารอร่อย เราไปกินกันไหม
ฮะพี่พร
เห็นไหมแม่หนูบอกแล้วว่ามิทีนมีแฟนเด็กอยู่แล้วแล้วมาหลอกแม่
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ หนูเป็นลูกน้องคุณมิทีนค่ะ
ฮะ ลูกน้อง ลูกน้องรปภเหรอ
รปภอะไรคะ คุณมิทีนเป็นวิศวกรค่ะ แล้วเนี่ยฉันก็มาดูงานกับคุณมิทีน
วิศว
วิศวก
กร
ร
มิทีนทำไมไม่เห็นเธอบอกพี่เลย
ที่ผ่านมาผมเจอแต่ผู้หญิงคบผมด้วยเงินไม่มีใครจริงใจกับผมเลยแต่วันนี้ผมเจอคนที่จริงใจกับผมแล้วนั่นก็คือพี่พรถึงผมไม่มีอะไรแต่คุณไม่รังเกียจผมผมรักพี่พรนะครับ
ขอบคุณนะที่จริงใจกับพี่
ครับ
เราต้องมาถ่ายละครกลางทุ่งนาแบบนี้เหรอ
นั่นน่ะสิ
ฮะเราจะมาถ่ายกลางทุ่งนาอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วจ้าเด็กๆหา location แล้วก็ถ่ายกันได้เลยนะ เจ๊มีนัดคุยกับลูกค้า
เจ๊
เจ๊คะเจ๊
ผมรักครูมะเหมียวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 มะเหมี่ยวบอกว่าให้ร้องไห้แบบมีน้ำตาน่ะมันจะได้สมจริง
หนูพยายามแล้วน้ำตามันไม่ไหล
โอ้ยเร็วๆหน่อยฉากนี้เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยพร้อมนะสามสองหนึ่ง
ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะหน้ามืดตามัวมาคบผู้ชายที่ไร้อนาคตแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดมิทีนเธอยิ้มทำไมนี่มันเป็นฉากเศร้า
โอ้ยถ่ายต่อไม่ไหวแล้วหิวข้าว
มิทีน
พี่มิทีน
โอ้ยบ่ายสองแล้วยังไม่กินข้าวเลยโอ้ยหิวข้าวไม่ไหวแล้วปวดหัว
เจ๊ไปไหนทำไมไม่ซื้อข้าวมาให้เรา
โทรหาเจสิมะเหมี่ยว
โทรไม่ได้หรอกโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลย
ฮะทำไงล่ะแถวนี้มีแต่ป่าร้านอาหารก็ไม่มีกินอะไรอ่ะ
หอมจัง
กลิ่นหอมเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
พี่พร
พี่พรอะไรนะ
อะไรนะ
ดูนี่ถ้วยร้อนก๋วยเตี๋ยวเรือไงนี่ไงพี่ต้มสุกแล้วอะลองชิมดู
โหหืมเส้นเหนียวนุ่มมากรสชาติเข้มข้น
โอ้
มะเหมี่ยวกินบ้างสิพี่ก็หิวเหมือนกันนะ
กินคนเดียวระวังเป็นงูนะ
ไม่ต้องแย่งกันพี่พกมาเยอะเลย
โหถ้วยร้อนหม่าล่าพี่พรนี่ชอบกินหม่าล่า
เอาเอาเอาต้มต้มต้ม
ต้มยังไงเราไม่มีน้ำร้อนเลย
หืมเอามานี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่ไงเขามีวิธีบอกอยู่ข้างถ้วยเปิดฝาออกมาก็จะเจอกับช้อนส้อมแล้วก็เครื่องปรุงยกถ้วยเล็กออกนี่เขาก็จะมีถุงทำความร้อนมาให้ฉีกซองออกก่อนถุงนี้กินไม่ได้นะทุกคนห้ามกินเด็ดขาดแล้วก็วางลงไปในถ้วยแบบนี้เลยจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงมาม่าให้เรียบร้อยวันนี้พี่พรมีไส้ ส้กรอกกับหมูสไลด์มาใส่ด้วยนะ ใครชอบอะไรก็ใส่ไปได้เลย รับรองสุกทุกอย่าง เติมน้ำเปล่าแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปอีก และขั้นตอนสำคัญ เทน้ำเปล่าใส่ลงในถุงทำความร้อน เขาจะมีขีดบอกอยู่นะว่าให้ใส่ถึงระดับไหน เห็นไหมเริ่มร้อนแล้วทุกคน เอาถ้วยมาม่าที่เราเตรียมไว้วางลงไป แล้วก็ปิดฝาได้เลย รอห้านาทีเปิดออกมา สุกทุกอย่างหืมน่ากินมาก
อืมดีนะมีถ้วยร้อนช่วยชีวิต
อร่อยสุดๆเลย หอมมาล่าเข้มข้น
ว่าแต่พี่พรซื้อมาจากไหนหรอ
พี่ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นพกมาด้วยเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ไง รู้ยังถ้วยร้อนกลับมาขายที่เซเว่นทั้ง หมื่นห้าพัน สาขาแล้ว
อืม อิ่มจุงเว้ย
เด็กๆกับข้าวมาแล้ว
เจ๊กินอิ่มกันหมดแล้วครับทำไมไม่มาพรุ่งนี้ล่ะครับ
โอ้ยเจ๊คุยงานเพลินเลยแล้วได้อะไรกินละเนี่ย
ถ้วยร้อนฮอตครับ เสื้อตัวละร้อยจ้า แวะดูก่อนได้นะจ้า ตายแล้วทำไมตัวร้อนจี๋เลย
เนียวเป็นยังไงบ้างลูกสบายดีไหม
คุณมิทีน ลูกฉันตัวร้อนจี๋เลยค่ะสงสัยจะเป็นไข้
งั้นผมพาไปหาหมอนะ
แต่ฉันไม่มีเงินค่ะ
งั้นผมจัดการเองครับ
ขอบคุณนะคะ คุณมิทีนที่พาลูกฉันมาหาหมอ
จากนี้ไปผมขอดูแลคุณกับลูกนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเกรงใจ
ผมเตรียมใจครับไม่เป็นไรครับ นิว ผมไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วนะ
ขอบคุณนะที่เปิดร้านเสื้อผ้าให้ฉัน แล้วก็ดูแลฉันกับลูกดีขนาดนี้
ผมทำได้ทุกอย่างครับ เพื่อคนที่ผมรักครับนี่อะไรอ่ะ
เอ่อตุ๊กตาของพ่อเธอค่ะ
ไม่เป็นไรครับตอนนี้ คุณมีผมแล้วลืมอดีตไปได้เลย
ลูกใครเนี่ยหน้าเหมือนเราตอนเด็กเลย
อาเธอร์ เต๋า
นิวนิวนี่ลูกของเราใช่ไหม
นิวครับพาลูกไปกินข้าว อาเธอร์เดี๋ยวพ่อพาไปกินข้าว
เรากลับมารับเธอกับลูกแล้วตอนนี้เรามีทุกอย่างแล้วนิว
เราอดทนรอเธอมาตั้งกี่ปี เธอรู้ไหมเรากับลูกลำบากแค่ไหน
ก็นี่ไงเราไปสร้างตัวเพื่อจะมาดูแลเธอกับลูกแล้วไง
ตอนนี้เราเริ่มต้นใหม่กับคุณมิทีนแล้ว
เธอไม่รักเราไว้หรอทำไมเธอถึงไม่รอเราเลยอ่ะ
มันสายเกินไปแล้ว
มิลีนเทอมนี้ได้เกรดสี่ภาษาอังกฤษอีกแล้วเหรอ
ใช่สิก็เราเรียนกับแอปไฟวันทอทุกวันเลย
แล้วภาษาอังกฤษมันจะช่วยอะไรได้
ได้สิถ้าเราพูดอังกฤษได้เราจะ
Where is bus station? Oh, oh my God! Oh! Hello! Excuse me? Do you know where the bus station is?
เอ่อ bus B U S bus is twelve หรอ
Don't worry, I can help you. It's that way.
Thank you! Lovely.
Love, thank you, lovely, bye.
อู้ร้าน ป้าเท่สุดๆ
Hi everyone! Today we are going to show you our favorite snack in Thailand.
This is mango sticky rice.
เอ้ามิลินกลายเป็นบล็อกเกอร์ดังเฉยเลย
Excuse me, how much it is?
อ๋ออ๋อฮัลโหลเอ่อ twenty บาทมั้ง
ป้าโน้ตเขางงแล้วอ่ะ ใครก็ได้ช่วยแปลหน่อย
This one is twenty-five baht. You can also buy three for seventy baht.
Oh, wow! Your English is excellent.
Thank you. I learned it from the five one Talk app.
โอ้โห หลานป้าเก่งเกิน นี่เรียนจากแอปจริงๆเหรอลูก
จริงค่ะป้าหนูเรียนทุกวันเลยสนุกมาก
โห มิลินใช้ภาษาอังกฤษได้หลายอย่างเลย
งั้นเราขอลองเรียนด้วยคนนะ ได้เลย แอปนี้ดาวน์โหลดฟรี แล้วก็ทดลองเรียนฟรีด้วยนะ
มา ใครจะเรียนก็มานั่งกับป้าเลย
Colorful toys.
It's a yellow car. Which one's a yellow car? Good job. Which one's a... It's a green car. A green car. There you have it.
Yay. I see another one now. Try again because I think.
Let's try again. Let's try again.
It's a green monster. Yay!
เยี่ยมมาก เก่งมาก
เรียนภาษาอังกฤษกับ ไฟว์ วัน Talk ได้ทุกที่ทุกเวลา ครูต่างชาติใจดี บทเรียนสนุก มีเกมแทรกระหว่างเรียน เด็กๆ ได้เรียนรู้ผ่านการพูดจริง ฟังจริงใช้จริง ดาวน์โหลดฟรี ทดลองเรียนฟรีได้แล้ววันนี้
ไปลงไปทำงานมื้อแลงเลยแม่จะมาหับเด้อ
เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ ว่าแต่เมื่อกี้ใครมาส่งเธอหรอ
แม่ผมครับ วันนี้ผมจัดสวนเลยไหมครับ
ว่าแต่แม่เธอทำงานอะไรหรอ
กรีดยางอยู่บ้านครับ
แม่เธอสนใจมารับจ็อบทำงานบ้านที่บ้านเจ๊ไหม ป้าพรเป็นแม่ของมิตรทีนะคะ ตอนนี้ป้าพรกำลังตกงาน เจ๊นะก็เป็นคนใจบุญที่สงสารค่ะ เห็นแบบนี้ก็ทนไม่ไหวก็เลยให้มาทำงานด้วยกัน นี่นะคะ ของขวัญที่ทุกคนส่งมาเจ๊จะให้ป้าพรทุกบาทเลย ถือว่าช่วยเหลือป้าพรด้วยกันนะคะ ได้ของขวัญเยอะมากเลย นี่แหละคนเราอะขี้สงสาร
โอ้โห เซรั่มลดฝ้าดรพงษ์น่าใช้จัง แต่ไม่มีตังค์ซื้อหรอก
อะไรตก
พี่ทำเซรั่มตกค่ะเจ๊แตกเลย ขอโทษค่ะเจ๊ขอโทษค่ะ
แตก วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์จริงนะคะ จะทำยังไงถ้าพนักงานในร้านทำสินค้าตกแตก ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะหักเงินใช่ไหมคะ แต่สำหรับเจ๊ไม่ค่ะ เพราะว่าเจ๊เป็นคนขี้สงสาร ขวัญเอ้ยขวัญมานะพี่พร ใครที่อยากปลอบใจพี่พรนะคะ ก็ส่งของขวัญมาได้เลยนะคะ อันนี้ค่าแรงมิทีนสามร้อยห้าสิบ ส่วนของพี่พรอยู่หักที่ทำเซรั่มแตกนะคะ
ไหนบอกว่าเจ๊ไม่หักไงคะ
ไม่หักได้ยังไงของซื้อของขายที่จริงมันสามร้อยเก้าสิบเก้านะเจ๊ลดให้
เออแล้วเงินของขวัญที่เจ๊บอกว่าจะให้ล่ะคะ
มันจ่ายเดือนละครั้งน่ะ เดี๋ยวเจ๊จะรวบรวมให้ทีเดียวละกัน
ค่ะ ไปมิทีนกลับบ้าน